Good morning ค่ะทุกคน อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกท่านค่ะ สบายดีพี่น้อง ยามมื้อเช้าพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน Hello everyone. Good morning ทุกคน Good morning everyone. พี่น้อง สาวบลพาพี่น้องมาย่างเล่นยามมื้อเช้าพี่น้อง ก็เลยอยากเก็บบรรยากาศยามมื้อเช้าให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ชายหาดพัทยาพี่น้องค่ะ ตอนเช้าๆ จั่งซี้ อากาศดีดีพี่น้องค่ะ อากาศสดชื่นขนาดพี่น้องค่ะ อันนี้ก็สิเป็นเตียงเนาะ เพิ่นก็สิมากางเตียงรอนักท่องเที่ยวแล้วพี่น้องค่ะ มันมีต้นมะพร้าวนำ งามบ่พี่น้องค่ะ งามเนาะ นี่ เพิ่นก็มากางเตียง กางเตียงรอนักท่องเที่ยวพี่น้องค่ะ ว้าว มื้อนี้น้ำคลื่นบ่แฮงพี่น้องค่ะ สงบ แต่ว่าก็มีลม มีลมอยู่เนาะ นี่ ว้าว พี่น้อง งามบ่พี่น้องคะ ไป ย่างเล่นสาวบลเด้อพี่น้องคะ งามเนาะพี่น้องคะ สาวบลสิพยายามแบบแพนกล้องช้าๆ เนาะ ย้านพี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ ทุกท่าน ลายหูลายตาพี่น้องค่ะ ไม่สิว่า โอ้ย สาวบลนี่จะแม่นจะปิ้นกล้องเร็ว ค่อยลายตาปะสิว่าพี่น้องค่ะ สาวบลพยายามสิแพนกล้องแบบนิ่งๆ พี่น้องค่ะ บ่อยากแพนกล้องเร็วเนาะพี่น้อง ย้านพี่น้องสิลายตาซั่นดอกพี่น้องค่ะ ว้าว อากาศดีขนาดพี่น้องค่ะ สาวบลไปส่งลูกชายไปโรงเรียนแล้วก็เลยได้โอกาสมาเก็บบรรยากาศยามมื้อเช้า ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะพี่น้องค่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา พี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ ทุกท่าน ได้ชมบรรยากาศชายหาดพัทยายามอากาศเช้าๆ พี่น้องค่ะ แดดแฮงแต่ว่าลมเย็นดีพี่น้องค่ะ ว้าว พี่น้อง บรรยากาศงามขนาด เพิ่นก็สิจอดเฮือไว้หลายเลยเนาะพี่น้อง งาม ว้าว มีผู้คนมาย่างเล่นยามมื้อเช้าออกกำลังกาย ว้าว ไป ถ้าบางจังหวะสาวบลปิ้นกล้องเร็วก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องค่ะ ว้าว น้ำใสพี่น้อง พี่น้อง ไป สาวบลจะพาพี่น้องย่างไปเบิ่งน้ำใกล้ๆ นี่ ว้าว พี่น้องคะ จ้ะ เด้ พี่น้อง พี่น้องคะ น้ำใสๆ พี่น้อง มื้อนี้ เด้ เด้ ว้าว น้ำใสขนาดเลย สดชื่นเนาะพี่น้องขา อากาศยามมื้อเช้าลมเย็นๆ ได้ยินเสียงนกฮ้อง ได้ยินเสียงคลื่นทะเลซัดเข้าฝั่ง โอ้ย พี่น้องขา แม่นสดชื่นหลายๆ เด้ ว้าว พี่น้อง น้ำใสพี่น้องมื้อนี้ น้ำใสๆ นะ เด้ ว้าว น้ำเป็นตาเล่นขนาดเลยพี่น้องขา มื้อนี้น้ำใสๆ พุ้นน่ะ ว้าว <laughs> มื้อนี้มีอัน เขาเอิ้นหยังก่อพี่น้องขา มีหมอกน้อยๆ เนาะพี่น้องขา ที่อัน เหลียวบ่เห็นอัน เห็นเกาะล้าน เหลียวเห็นเกาะล้านน้อยหนึ่งพี่น้องขา เหลียวบ่เห็นชัดปานใด เพราะว่ามีหมอกเนาะ สงสัยน่าจะเป็นยามมื้อเช้าอยู่หั่นนะ สายๆ จักหน่อยก็อาจจะเหลียวเห็นหลายกว่านี้พี่น้องขา เด้ ว่าใกล้ย่างเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะพี่น้องขา ก็เลยเริ่มมีหมอกยามมื้อเช้าได้น้อยหนึ่งละ ทางบ้านเฮาก็สิมีหมอกหลายเนาะพี่น้องขา แถวทางอีสานพุ้น จั่งใดก็พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่าน พี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ ทุกท่านก็ดูแลรักษาสุขภาพกันแหน่เด้อพี่น้องขา อากาศย่างเข้าฤดูหนาวแล้วเนาะพี่น้องขา ปลายฝนต้นหนาวแล้ว นุ่งเสื้อผ้าอุ่นๆ เนาะพี่น้องค่ะ ถ้าแม่นอยู่บ้านเฮาก็ตื่นเช้ามาก็สิดังไฟนึ่งข้าว แล้วก็จี่ข้าวจี่ ทาไข่ทาน้ำปลาแดกแล้วบัดนี้ แซ่บๆ แต่นั่งผิงอยู่อันข้างๆ กองไฟเนาะพี่น้องค่ะ นั่งผิงไฟแล้วก็ไอ้นะ นั่งคุยกัน มีความสุขอบอุ่นไปอีกแบบเนาะพี่น้องค่ะ ว้าว สาวบลก็บ่ได้ไปอันสัมผัสแบบเนาะ นั่งอ้อมวงกับครอบครัว แล้วก็จี่ข้าวจี่ แล้วก็เนาะ จี่ข้าวจี่ ทาน้ำปลาแดกซี้นะ โอ้ย แซ่บเลยพี่น้องค่ะ หอมห่วยๆ เด้อพี่น้องค่ะ จ้ำแจ่วบัดนี้ แซ่บ พาน้องไลออนไปเที่ยว หว่างเพิ่นปิดเทอมน้อย 2 อาทิตย์ก็ไป บ่ได้ไปดนพี่น้องค่ะ ไปแป๊บหนึ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวบลไปนำอันไอ้น้าสาวบล น้าสาวบลเพิ่นไปเที่ยวกันเนาะ ก็เลยอาศัยไปนำเพิ่น แล้วก็เลยอาศัยกลับนำเพิ่นเลย ก็เลยบ่ได้ไปดนพี่น้องค่ะ ตอนแรกก็ว่าสิพาลูกชายนั่งรถกลับมาทีหลังเอง บัดนี้ก็เลยคิดไปคิดมาก็เลย <laughs> ขี้งอพาลูกนั่งรถทัวร์ บัดนี้ก็เลยมาพร้อมเพิ่นดีกว่าว่าซั่นเด้ ไปพร้อมกันก็กลับพร้อมกันนี่ละซั่นเด้ ก็เลยไปอยู่ น่าจะ ถ้าจำบ่ผิดก็ฮอดบ่ 3 คืน นี่แหละ ประมาณนี่แหละ นอนบ้านนั่น พ่อกับแม่สาวบลอยู่อำเภอสังคมมัน 3 คืนพี่น้องค่ะ พอนอน 3 คืนนี่แหละ พอรวมกับคืนที่เดินทางไปฮอดกันจนค่ำแล้วเนาะ เดินทางไปฮอดอำเภอสังคมก็เกือบพู้น ค่ายบ่ายจนสิค่ำละ จนฮอดไอ้ประมาณน่าจะเกือบ 4 โมงแลงแล้วบ่ นี่ล่ะ 3 โมงกว่าหรือ 4 โมงกว่า สาวบลก็จำบ่ได้เนาะ แต่ว่าคร่าวๆ ประมาณนี้แหละ แลงๆ เนาะ ไปฮอดอำเภอสังคมประมาณช่วงแลงกัน บัดทีนี้ก็ละรวมกับมื้อเดินทางไปฮอดก็นอนหั่นละ ไล่ละเบ็ดเสร็จก็สิน่าจะประมาณ 3 คืนนี่แหละ ได้นอนยามเทื่อหนึ่งก็เลยว่าเอาไว้โอกาสหน้าจั่งได้ไปอีก ก็สิพาลูกไปอยู่เล่นนำเพิ่นจักทิตย์สองทิตย์นะ ถ้าแม่นถ้าลูกปิดเทอมแม่นบ่ คือช่วงบางอย่างนี่ไลออนก็ปิดเทอม น้องไลออนก็ปิดเทอม 2 อาทิตย์ แต่ว่าสาวบลไปหั่นละเนาะ อยากกลับพร้อมน้า ก็เลยกลับพร้อมเพิ่น ก็เลยบ่พาลูกอยู่ต่อซี้นะ นั่นล่ะ นั่นแหละเนาะพี่น้องคะ ก็เลยสรุปก็เลยได้ไปเที่ยวหาพ่อกับแม่กับเป็นอ้ายเอื้อยหลาน <laughs> 3 คืน นอนอันอำเภอสังคมมันก็พี่น้องค่ะ นั่นแหละ นอนบ้านพ่อกับแม่นั่นล่ะพี่น้อง 3 คืน นี่ก็เลยพาลูกกลับมาพร้อมน้าเนาะพี่น้อง นั่นล่ะ ถึงว่าสิเป็นเวลาที่นิดนิดน้อยน้อยนิดเนาะ บ่ โอ้ ปลากระโดดพี่น้องคะ เห็นบ่เมื่อกี้นี่ ม่วงแถวนะ ถึงว่าสิเป็นเวลาบ่หลายมื้อ แต่สาวบลก็อบอุ่นเนาะ โดนๆ ได้ไปยามเพิ่น มีความสุขหลายๆ พี่น้องคะ เพราะว่าโดนๆ สิได้ไป โอ้ ย่านนี่ปลากระโดดขึ้นตัวบักใหญ่พี่น้องคะ น่ะ ก็เลยเว้ากลับมาก็เลยลมกับพ่อน้องไลออนเนาะ มีโอกาสหน้า โอกาสดีๆ ได้ไปยามเหมือนเพิ่นอีก ก็อยากพาลูกไปอยู่โดนๆ เพราะว่าอยากพาอันนั่นล่ะ ก็เลยว่าคุณสิไปกับฉันกับลูกบ่ เว้าหยอกพ่อน้องไลออน เบิ่งก่อนอีกทีเพิ่นว่า <laughs> ผู้เมียก็เลยเว้าหยอกเพิ่นคืนบัดนี้ เออ ถ้าบ่ไปคุณก็อยู่บ้านผู้เดียว <laughs> อยู่พัทยาผู้เดียว <laughs> สองแม่ลูกสิไปเที่ยวสังคมพุ้น <laughs> ยามมื้อเช้าก็จะมีเขาเจ้ามาแล่นออกกำลังกายเนาะพี่น้องค่ะ ว้าว นั่นน่ะ แดดส่องหน่อยเด้อทางพุ้นพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ ถ้าแสงสะท้อนเนาะ ได้ยินเสียงนกฮ้องบ่พี่น้องคะ โอ้โห บัดนี้ นกอันนี้เพิ่นฮ้องเสียงดังดีเนาะพี่น้องคะ ได้ยินบ่พี่น้องคะ เพิ่นฮ้องยามมื้อเช้าหั้นนะ สดชื่นดีเนาะ เด้ เด้ เออ เพิ่นฮ้องเสียงดังดีได้นกอันนี้ แต่สาวบลก็สิเก็บบรรยากาศให้ทุกท่านได้รับชมแล้ว แล้วสาวบลจั่งสิไปย่างเล่น ย่างเล่นจักหน่อยจั่งสิเข้าบ้านพี่น้องคะ ไปหาถางหญ้าข้างเฮือนเล่นกันนะ มันฮก เริ่มฮก มันหน้าฝนเนาะพี่น้องคะ วันนี้ฝนเริ่มห้วยไปแล้วก็หญ้าขึ้น วันนี้เดี๋ยวสิไปถางก่อน ข้างทางอะ บ่แม่นข้างทาง เว้าผิดซะเนาะพี่น้องคะ ข้างบ้านเนาะ ทางหลังบ้านหั้นนะพี่น้องคะ แต่ทางหน้าบ้านนั้นสาวบล ถ้ามันยาวแล้วสาวบลก็ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดเอา แต่ทางหลังบ้านนั้น มันแข็งหั้นนะพี่น้อง มันเป็น เขาเอิ้นหยังเกาะ บ้านเฮาเอิ้นก็สิเป็นคล้ายๆ คือกอหญ้ากอใหญ่ๆ เนาะ บัดนี้มันเอาเครื่องตัดหญ้าบ่ได้ มันตัดได้อยู่แต่อีตนเครื่องตัดหญ้าพี่น้องค่ะ ก็เลย มันแข็งเนาะ ก็เลยเอาใช้มีด ใช้พร้าอิโต้เอา ใช้พร้าอิโต้ฟันเอาพี่น้องค่ะ ถางเอา แป๊บเดียวมันบ่หลายเดี๋ยวก็แล้ว ป๊าด พี่น้องค่ะ ว้าว พี่น้อง บรรยากาศดีเนาะพี่น้องค่ะ เกาะล้านสาวบุญก็กับครอบครัวก็บ่ได้ไปเที่ยวดนละเด้ เกาะล้านก็เด้ เอาละ โอกาสดีๆ อยากไปอยู่ เพราะว่ามันไกลเนาะพี่น้องค่ะ นั่งเรือไปก็บ่ถึง ประมาณ 40 นาที ไปเช้าเย็นกลับ เฮาก็นั่นแล้ว เที่ยวเวลาเหลือหลายแล้วพี่น้องค่ะ ไปเช้าๆ สิ ตอนแลงก็กลับมาบ้านกันสิ โอ้ เอาละเนาะพี่น้องขา คลิปนี้สิยาวหลายละ คลิปนี้สาวบลสิขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องขา พี่น้องท่านใดได้มารับชมคลิปนี้แล้ว ถ้ามักถูกใจก็ได้โปรดกดไลค์ กดซับสไครบ์ หรือว่ากดมักกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวบลแหน่เด้อพี่น้องขา สาวบลก็นี่แหละสิสู้ๆ ไปนำทุกท่านล่ะพี่น้องขา ตราบใดที่ยังมีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ ทุกท่านมาให้กำลังใจ สาวบลก็สิสู้ไปตลอดเนาะพี่น้องขา สู้ๆ ไปนำกันเด้อทุกท่านค่ะ อย่าท้อเนาะพี่น้องขา สักวันต้องเป็นวันของเราพี่น้องขา นั่นละ สู้ๆ คันเราไม่ยอมแพ้ เส้นชัยเราต้องไปถึง เอาละเนาะพี่น้องขา คลิปนี้ค่ะ สาวบลก็สิขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องขา ขอบพระคุณทุกการกดติดตามและรับชม ขอบพระคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกไลค์ทุกเมนต์เด้อพี่น้องที่เอ็นดูสงสาร ที่เอ็นดูเมตตาสาวบลมาตลอดเนาะพี่น้องคะ ท่านสาวบลกลับไปเล่นนำบ้านใดซ้า หรือว่าตอบคอมเมนต์ซ้าก็ได้โปรดอย่าน้อยใจเด้อพี่น้องค่ะ สาวบลก็สิทยอยตามไปเนาะพี่น้อง แต่ถ้าไปซ้าแน่ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องค่ะ เอาละเนาะพี่น้อง มาฮอดคลิปนี้ก็สิยาวแล้ว ส่ำนี้ก่อนเด้อ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องค่ะ โอเค Hi guys. This morning I take you guys come out to the sea to see many boat they park there. And then today cannot very see the island so much, but have นิดหน่อย have little bit clouds, but still can see the name เกาะล้าน Island. This morning very nice, have wind, big sun but not very big, big sunshine but not hot because have wind. So very nice. I come for walk and then walk finish and I go back home to cut some my grass in home, <laughs> in the side of home, because before have rain a lot, so they grow very quick. So now rain season finished, so now, okay, I gotta cut that. So my garden look nice. <laughs> Okay, before I say bye bye, I hope you guys have a good day and then take care. See you next video. Thank you very much for watching my channel. Thank you very much, you guys, for everything. Thank you very much, my friend and everyone who come see this my video. Thank you very much. See you next video. Bye bye, guys. Take care. Have a good day. See you. Bye bye. See you next video. Bye bye. Thank you very much. Bye, guys.